Bitcoin Halving หรือการครึ่งรางวัล Bitcoin คือเหตุการณ์ที่จำนวน Bitcoin ใหม่ ที่จะมอบให้กับนักขุดสำหรับการยืนยันธุรกรรมแต่ละบล็อก จะลดลงครึ่งหนึ่งโดยอัตโนมัติ เหตุการณ์นี้ถูกออกแบบมาไว้ในโปรโตคอล Bitcoin ตั้งแต่แรกเริ่ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อของ Bitcoin และจำกัดจำนวน Bitcoin ทั้งหมดให้มีเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ผลกระทบของ Bitcoin Halving อุปทาน Bitcoin ใหม่ลดลงส่งผลให้ Bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความหายากมากขึ้น ความต้องการ Bitcoin อาจเพิ่มขึ้นอาจส่งผลให้ราคา Bitcoin เพิ่มสูงขึ้น ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม Bitcoin อาจเพิ่มขึ้น นักขุดอาจเพิ่มค่าธรรมเนียมเพื่อชดเชยรางวัลที่ลดลง ความผันผวนของราคา Bitcoin อาจเพิ่มขึ้น ตลาดอาจมีความผันผวนมากขึ้นในช่วงก่อนและหลังเหตุการณ์ Halving Bitcoin Halving เกิดขึ้นเมื่อไหร่ Bitcoin Halving เกิดขึ้นประมาณทุกๆ สี่ ปีขึ้น อยู่กับจำนวนบล็อกที่ถูกขุด โดยที่ผ่านมา Bitcoin Halving เคยเกิดขึ้นมาแล้ว สาม ครั้งดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลลดลงจาก ห้าสิบ บี ที ซี เหลือ ยี่สิบห้า
B T C.
ครั้งที่ สอง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลลดลงจาก ยี่สิบห้า บี ที ซี เหลือ สิบสองจุดห้า
B T C.
ครั้งที่ สาม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลลดลงจาก สิบสองจุดห้า บี ที ซี เหลือ หกจุดสองห้า
B T C.
Bitcoin Halving ครั้งต่อไป Bitcoin Halving ครั้งต่อไปคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Bitcoin Halving สำคัญหรือไม่ Bitcoin Halving เป็นเหตุการณ์สำคัญในระบบ Bitcoin เพราะส่งผลต่ออุปทานความต้องการราคา และความผันผวนของ Bitcoin Bitcoin Halving ครั้งที่ สี่ ผ่านพ้นไปแล้วสำเร็จ Bitcoin Halving ครั้งที่ สี่ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับบล็อกที่ แปดแสนสี่หมื่น โดยกลุ่ม วาย บี ที ซี เป็นผู้ขุดบล็อกสำเร็จส่งผลให้รางวัลสำหรับการขุด Bitcoin ใหม่ ต่อบล็อกลดลงจาก หกจุดสองห้า บี ที ซี เหลือ สามจุดหนึ่งสองห้า บี ที ซี เหตุการณ์สำคัญนี้เป็นที่จับตามองของนักลงทุน และผู้สนใจในคริปโตเคอเรนซีทั่วโลก เพราะส่งผลต่ออุปทานความต้องการราคา และความผันผวนของ Bitcoin ดังนี้ ผลกระทบที่คาดการไว้ อุปทาน Bitcoin ใหม่ลดลงส่งผลให้ Bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความหายากมากขึ้น ความต้องการ Bitcoin อาจเพิ่มขึ้นอาจส่งผลให้ราคา Bitcoin เพิ่มสูงขึ้น ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม Bitcoin อาจเพิ่มขึ้น นักขุดอาจเพิ่มค่าธรรมเนียมเพื่อชดเชยรางวัลที่ลดลง ความผันผวนของราคา Bitcoin อาจเพิ่มขึ้น ตลาดอาจมีความผันผวนมากขึ้นในช่วงก่อนและหลังเหตุการณ์ Halving อย่างไรก็ตาม ผลกระทบที่แท้จริงอาจแตกต่างจากที่คาดการไว้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่น ๆ ในตลาดเช่นสภาพเศรษฐกิจนโยบายการเงิน และความคาดหวังของนักลงทุน